สวัสดีในสวนมะพร้าวสวนมังคุดครับผม ตัดแต่งกิ่งมังคุดมาสี่ห้าวันละเห็นกองกิ่งมังคุดไหม <laughs> กองตามโคนมะพร้าวนะฮะ ตัดได้วันละห้าหกต้นเองนะครับผม เพราะว่าเริ่ม เริ่มแพ้สังขารนะ ก้มๆเงยๆนะเมื่อยคอนะ ในการตัดกิ่งมังคุดเนี่ยผมจะมีเลื่อยอยู่สามอันนะอันแรกเนี่ย ด้ามสองเมตรนะนี่เป็นด้ามไม้ไผ่นะฮะ อันนี้แหละที่ <laughs> โดนนิ้วผมมันก่อน <laughs> อันสองเมตรนี่แหละ แล้วก็อันนี้ด้ามสี่เมตร อันนี้ด้ามหกเมตรนะเอาไว้ตัดตรง ยอดมังคุดนะฮะ ก็ตัดไต่ระดับไปนะสองเมตรสี่เมตรหกเมตรนะครับผม ตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ แสงเข้าสู่ต้นมังคุดได้ ได้ตลอดเวลานะครับผม มังคุดที่พุ่มหนาเกินไปเนี่ยอย่างต้นนี้ผมก็เริ่มทยอยตัดอย่างต้นนั้น ให้ดูต้นนั้น มังคุดที่แน่นเกินไปเนี่ยกิ่งด้านบนนะจะได้รับแสงจะเห็นว่ากิ่งด้านบนกิ่งจะโตแล้วกิ่งด้านล่างก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงเพราะได้รับแสงน้อยสังเคราะห์อาหารน้อยนะทำให้กิ่งด้านล่างเนี่ยมังคุดไม่เป็นลูกนะครับผมจะเป็นลูกแต่ด้านบนนะครับผมก็เลยต้องตัดสางกิ่งนะให้ให้มีช่องแสงลอดผ่านมาได้อย่างต้นนี้ตัดแล้วนะ เห็นไหมลงเป็นกอง นะ กองซ้ายกองขวานะครับผม เอ่อเป็นเกษตรกรก็ต้องลงมือทำนะ เพิ่มผลผลิตนะ ในสวนให้ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่เท่าเดิมแต่ว่า เราต้องเพิ่มที่ผลผลิต <laughs> นะครับผม นะด้านบนก็มะพร้าวงวดนี้ยี่สิบสามไร่นะเก็บมะพร้าวได้เกือบ เก้าพัน ลูกนะประมาณ เก้าพัน ลูกงวดนี้แต่ว่าราคาถูกมากนะหกบาทห้าสิบต่อละลูกนะครับผมนะฮะ ก็ความสุขในสวนนะคิดได้แล้วก็แค่ลงมือทำแค่นั้นเอง เหนื่อยหน่อยแต่ว่าพักก็หายเหนื่อยนะ พักกายหายเหนื่อยพักใจไม่หายเหนื่อยนะ <laughs> ใครอาสามาตัดกิ่งมังคุดกับลุงม้อยไหมครับผมนะฮะอยู่ฟรีกินฟรีครับผมสวัสดีครับ